กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกๆท่านสบายดีหมู่เพื่อนทุกๆคนเนาะสบายดี FC พี่น้องทั้งพังลาวหรือสิเป็น FC พี่น้องทั้งพังไทยหรือสิเป็น FC ที่อยู่ต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีเด้อมื้อนี้ก็พอกันที่สองก็แล้วกันแฟนเพจสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องพบกันกับสาวกอคนเก่าคนเดิมมื้อนี้สาวกอสิพาพี่น้อง มื้อนี้สิมาเปิดคลิปเนาะเกี่ยวกับอันสิไปรีวิวบ้านเฮือนที่ FC เฮาอยากเห็นเฮือนเว้าลำเนาะสาวกอก็สิพาไป พาไปเบิ่งไปชมนี่ อันนี้ก็สิเป็นทางเข้าบ้านเนาะสาวกอกำลังสิไป ไปรีวิวเฮือนเว้าลำให้ FC เบิ่งเนาะสาวกอกับ สาวกอกับอันได้มือกล้องเนาะสาวแอนนาเป็นคนเป็นมือกล้องให้เป็นคนถ่ายให้เนาะสาวกอกับสิพาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC ทุกๆท่านหมู่เพื่อนทุกคนไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะแล้วก็โดยเฉพาะที่ FC เนาะว่าอยากเห็นเฮือนวาลำสาวกอก็ได้เฮ็ดตามสัญญาเด้อกำลังสิเข้าเมื่อรีวิวเฮือนซ่านให้ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะพี่น้องไปพร้อมกันเด้อ ไปมาขัวก่อนเฮา โอ้ยโดนกันเลย
ดีๆเด้อ
บ่เว้า บ่เว้า
วันนี้แอนนากะสิ ไปนำสาวก่อเนาะไปรีวิว เพื่อน บ่าวดำ อยู่บ้านเหนือพุ่นน่ะ ในบ้าน
มันไปได้อยู่เนาะ
นี่เราก็มาฮอดแล้วเนาะ ฮอดในบ้าน
อากาศขี่รถไปเลย
ขี่รถไปเลยได้บ่
อันนี้ก็สิเป็นหวานไงนะอันนี้ก็สิเป็นเพื่อนแม่กึม บอกให้พี่แอน มันไปได้วะค่ะ
บ่จัก ไปได้อยู่แต่ว่าก็ต้อง
จอดนี่เนาะ จอดรถไปไปเนาะ
จอดรถไว้นี่
ลืมว่ามันมีกระเจ ไปได้วะค่ะไป
ได้ได้ เราก็สิไปเรือนบ่าวลำเนาะสาวกอ
กะสิไปรีวิวพี่น้อง ไปรีวิวอันเพื่อนเจ้าฟ้าข้างสีข้อดี
มาฮอด นี่มาฮอดแล้วเรือนของบ่าวดำ
บ่าวลำพี่น้องนี่ก็คือสินี่เด้อ FC ที่บอกว่าอยากเห็นอันเพื่อนบ่าวลำเนาะซอกก็เลยมารีวิวแล้วก็มาถ่ายเนาะให้ได้เบิ่งได้ชมแล้วถ่ายแบบหล่อๆพี่น้อง
นี่คือเรือนบ่าวดำเด้อ
พี่บอกน้องเพิ่นบอกว่า FC เพิ่นอยากเห็น
ก็สิประมาณนี้
เพราะว่าบ่แม่นเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่นบ่ได้เข้ามาอยู่บ้านพี่น้องเพิ่นอยู่นาเด้
คือว่าเอื้อยน้องเพิ่นก็อยู่ อยู่ไร่อยู่นาพู้นแหละ บ่ได้อยู่บ้าน
เสียงคน
นี่เนาะเรือนบ่าวดำ
เอาเบื่อนี่เลยติ
ประมาณนี้
พาไปเบิ่งโรงเรียนเด้อข้างก่อนก็ได้ข้างบ่อันนี้ก็สิเป็นเฮือนของบ่าวลำเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า FC เพิ่นอยากเห็นสาวกอก็เลยมาถ่ายแล้วก็มาแบบให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม อันนี้ก็สิเป็นเฮือนเขาเจ้าแบบอยู่บ้านเหนือพี่น้อง อยู่บ้านเหนืออยู่ท่าอยู่ท่าหาดหรือว่าท่าแกงแล้วก็โรงเรียนเนาะนี่ก็สิเป็นแม่แตนดาวมาแต่นา อันนี้ก็สิเป็นเฮือนอันแม่แม่เฒ่าออเนาะพี่น้องอยู่อยู่บ้านเหนือไกลๆกับโรงเรียนพี่แหละเนาะอันนี้เจ้าก็ก็เป็นคนไทยเองบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนอันแม่เฒ่าออเนาะเพราะว่าเพิ่นขายเครื่องขายของเนาะพ่อแม่พี่น้องขายเครื่องแบบเช้าก็ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอันไปเบิ่งไปชมโรงเรียนเนาะแต่ว่าเพิ่นเลิกบ่ได้แดเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วบ่ได้มาตอนแบบเพิ่นเพิ่นเข้าเนาะสิบ่ได้มาถ่ายแบบตอนเพิ่นเพิ่นเข้าเพิ่นอันนี้เนาะก็สิมาแบบตอนเพิ่นเลิกนี่ก็สิเป็นโรงเรียนโรงเรียนบ้านนาคาม เมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักตั้งอยู่เหนือสุดพี่น้องแบบรอบๆก็สิประมาณนี้ทางนั้นก็สิเป็นอันบากของเขาจะลงเนาะสิเป็นเดินโรงเรียนเบิ่งเบิ่งเพศนี่เขาจะก็แบบมาแบบมี มีพวกแบบเพิ่นเอาของเอาอิหยังมาแจกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นบรรยากาศตอนแลงๆแบบตอนเพิ่นเลิกเรียนเบิดเนาะ <laughs> เนาะพี่พ่อแม่พี่น้องเด้อสาวก็ก็จังได้เข้ามาเพราะว่า กะค่าเนาะเบิ่งสาวก็เลยบ่ได้เข้ามา เพราะว่าเบิ่งเพศนี่ก็มีเพิ่นแบบมาแจกของแจกแบบอันนั้นได้แอนเพิ่นเอาของมาแจกนักเรียน
มื้อนี้บ่
แม่นสบายดีแอนนา
สบายดีสบายดี FC เด้อ
มื้อนี้เฮามาหยังแอนนา
มื้อนี้มารีวิวโรงเรียนแล้วก็รีวิวเรือนบ่าวดำเนาะ
แม่นเพราะว่าเฮาไปรีวิวเพื่อนบ่าวลำแล้วเฮาก็เลยเลยมาโรงเรียนเพราะว่ามันก็ใกล้ๆกันเนาะแอนเนาะ
แม่ แต่ว่านักเรียนเขาก็เลิกแล้ว
แม่นเพราะว่า ก็ว่าสิมาตอนแบบพวกนักเรียนเพิ่นเข้าเพิ่นแบบครูเพิ่นสอนแต่ว่าเนาะคาเวียกก็เด้อต้องขอโทษนำหลายๆเด้อสาวก็กำก็กำลังได้เข้ามาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นท่าอันท่าวักเนาะท่าวักของบ้าน บ้านต่างๆพี่น้องอันนั้นก็สิเป็นบัตรของบ้านต่างๆ เป็นบัตรบ้านของบ่าวน้อยแล้วก็ บะอันนั้นสาวบ่บีปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิเป็นบ่อนเพิ่นจอดรถ
พี่พี่มาเบิ่งไกลๆพี่สาวกอ
สาวแอนเพิ่นสิพาไป เขาเจ้าสิข้ามเอาเฮาบ่จาก
บ่บ่ค่ะ
<laughs> เฮาบ่ได้ข้ามเฮามาถ่ายซื่อๆเนาะ
เพราะว่าเราก็มาเบื้องนี้เอ้า
แม่นอันนั้นก็สิเป็นอันนี้ก็สิเป็น ท่าวักเนาะลงข้ามขัวข้ามวักพี่น้องอันนั้นก็สิเป็น น้ำเซโดนของพวกเฮาแล้วก็นั่นก็สิเป็น บ้านตั้งหลัง บ้านตั้งด่างบ้านของสาวบ๊อบบี้ปีใหม่แล้วก็ บ้านเบาน้อยเพิ่นเนาะ ทางไปโรงเรียน อ้าวเหรอ จะถ่ายไว้ นี่ก็สิเป็นทางอันเขาเพื่อนของบอลำพี่น้องแต่ว่าบางอย่างเขาย่างมาทางนั้นเขาบ่ได้เข้าทางนี้ได้แอน
แม่น
อันนี้ก็สิเป็นเพื่อนเออเป็นเพื่อน <laughs> เป็นสวนที่เขาอันเขาจะปลูกดอกอัญชันในแอน
แม่น
พวกเพิ่นกำลังปลูกเลย
ดอกอัญชัน
ว้าวเนี่ย
ของ
นี่นี่
ยายหนู
คุ้งเพิ่น หน่วยยาวอันนี้
อืม
งามเนาะ ของแม่วุ่นเลยนี่
หมากหุ่งเพิ่น
ของแม่วุ่นเลยนี่ นี่ก็สิเป็นแต่อันนี้ก็สิเป็นทางหนึ่งแต่กี้มันเป็นทางนี่ได้แอน
อันนี้อีกทางหนึ่งที่ข้ามไปภาคต่างด่าง
แต่ว่า แม่นแต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้อันนี้แล้ว
แต่ว่าเขาใช้ทางใหม่แล้ว
นี่ก็สิเป็นเพื่อนแม่น้อย เมื่อไหร่ดอกไม้ดอกปลูกปู้เต็มงามอะดี
อืม
เนาะ เป็นเพื่อนดอกปลูกหอดมันแก้วมันอิหยัง
ปลูกมันแก้ว
ผูเจ้าของเราอยู่เทิงเพื่อน แม่น้อยเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังค่ะชุด
มาดิน
มาย่างดอดินน่ะ
<laughs> ไปหยัง
โอ
โอ้้
จะถ่ายไว้
กลับก่อน
ถ่ายไว้ มันก็สิเป็น ทาง ทางไปอันนี้เขาเอิ้นบ้านเนื้อนั่นเขาเอิ้นบ้าน กลางแล้วก็บ้านใต้พี่น้องบ้านใต้สุดพุ่นน่ะ นี่ก็สิเป็นเพื่อน <laughs> เพื่อนไผแอน
เพื่อน บ่าวเซียงหรือว่า ผู้บ่าวเซียงเนาะ
เพื่อน <laughs> เพื่อนแม่นางพี่น้องเพื่อนแม่นางเพื่อนพ่อมี่นี่ ก็สิประมาณนี้ ก็สิย่างแต่ไต่หอดเนื้อ <laughs> ดอกหวานเด้
บรรยากาศยามแลง
อันนี้ก็จะเป็นหาดดาวคล้ายเสียง หาดเด็กสะคอง เป็นรถรถไทยเนาะ ตอนนี้ก็สิแบบย่างออก เจ้าของดาวคล้ายเสียงพี่น้อง
เราลืมแล้วว่ารถเราจอดอยู่ไส
บ่จอดตัวโชคแค่ยังโสด
เฮ็ดหยังซอก ซอก <laughs> บ่เห็นซะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็สิเป็นเพื่อนซ่านเนาะพี่น้อง
อืม
ค่ะจะเบื่อ
อิหยังคือจั่งว่าแบบว่า
เออให้สิถามได้ไหมอ้าว ตอนนี้ก็กำแบบ
นี่คือแบบว่ามาฮอดพี้ละ
กำลังสิออกเฮ็ดหยังอยู่ ได้หยังกินแดง โอ้ มาแต่
มาแต่เล่น
มาแต่วันเนื้อ
ฮอดแล้ว
ไปพี่น้องสาวโกกะ ค่ะ
ย้านบ่ทันไปง่าย
แบบสิมาแต่แบบรีวิวแต่แต่วันเนื้อเนาะเพราะว่าบ่ได้ไปวันไต่คลิปนะสาวก็จังสิไปพาเราไปวันไต่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
คลิปนี้ก็สิพามารีวิวแต่เพื่อนหอดแถวเพื่อนเบาดำพี่น้องมันจะถ่ายเอาเป็นอีกแบบ
นี่ก็คือแบบว่ามาทางเก่าทางเดิม
ถ้าที่ขี่รถเข้ามาบางอย่างดิ
ทางที่แบบเอารถเข้ามาฝาก ตอนนี้ให้สาวกอไปเอารถมาก่อน
เพราะว่า แม่นเพราะว่า F เอฟ ซี เพิ่นก็ขอเข้ามาโดนแต่ว่าอยากเห็นเพื่อนออนรามแต่ว่าเฮาก็ค่าเวียกก็เลยบ่ได้เข้ามากำลังสิเข้ามาพี่น้อง ไปก็สิไปเอารถ
ว่าตอนนี้เรา เราสิรอท่าสาวกอไปเอารถมาก่อน ตอนนี้สาวกอก็มาแล้วเนาะ
ไปเอารถมาพี่น้อง
ออกเลยเนาะนี่เนาะ อ้าสิบ่ให้ข้อยขี่นำติ
โอ้อันนี้
รถลับซะก่อน
แบบสำหรับ มาถ่ายทางไหน มาถ่ายทางไหน
ผม
เออรถเขาดีรถเขาก่อนเขาจะตามหัว
ไปไปมามาทางนี้เด้อ มาถ่ายอยู่พี้เด้อ ตอนนี้เราก็สิ ออกแล้วเนาะ เพราะว่า สาวกอก็มาแล้ว เอารถมาแล้ว
อยากทำปั้นกินบ่
เราก็สิออกแล้วเนาะ แวะร้านค้าก่อน
แม่ซื้อน้ำปั้นพี่น้อง
กินน้ำปั่นตอน
ตอนค่ำๆเลย
แลง เย็นเย็นเนาะ
เอาเอา
สองก็มีสามก็มี
เอาจอกซองซองจอกนี่ก็สิเป็นหันเมนูพี่น้องสาวโกแวะมาแวะซื้อน้ำปั่น
กินน้ำปั่นยามแลง
กินน้ำปั่นเอาสีอะไร
ไทย
สีเผือกเนาะ
ไทยน่ะ
ถ่ายลงยูทูบ
เอาสีเผือกหั้นแหละ
เออสีเผือก ก็สิเป็นหานเพิ่นพี่น้องแบบมาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะแบบแก้มฟาง ก็ได้แล้วพี่น้องแว่เสร็จน้ำปั่นสองจอก แต่กำลังสิออกเนาะ มา มาแต่เอากล้วยวะ ทำมืดเนาะ
<laughs> เอาควายข้ามเนาะ ตอนนี้เราก็สิออกแล้ว
โอ้ยโดดกัน รถกับเขาเล่นยากยากได้พี่น้อง แบบ มาถือค่าคำแล้วถึงบ่ มาคำเนาะ
สวัสดีจ้า <laughs> ยายน้อมพี่น้อง
แบบสำหรับคลิปพระสำหรับคลิปนี้เนาะสาวกอกับพามารีวิวเบิ่งเพื่อนเบาลำเบิ่ง เบิ่งคุ้มบ้านเนื้อเนาะเนาะกะสิมีอันกะสิแบบบ่ได้มีหยังได้กะสิแบบมีเพียงเท่านี้โอ๊ยโอ๊ย
แม่น แล้วก็สิเป็นโรงเรียน แต่ว่าเราก็บ่ได้ไปถ่ายตอน นักเรียนเขาเข้า
แม่กะสิเป็นคลิปหน้าเนาะ โหลดเขาแบบ
เริ่มทางเนาะ
<laughs> กายค่ะ
เพราะว่าไกลเถียงนาสาวกอ
เอ๊ มาหอดแล้วรถกระไรกัน อันนี้เช้าก็กะออกมาหอดหน้าแดดแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าคลิปมาเปิดคลิปนี้กับภาพพ่อแม่พี่น้องแล้วก็หมู่เพื่อนทุกทุกคนแล้วก็โดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเห็นอันเพื่อนบ่าวลำเนาะสาวกอกับไป รีวิวให้เบิ่งแล้วเด้อตามสัญญาที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะสาวกอก็เลยไปรีวิว ให้เบิ่งให้ชมแล้วแต่ว่าก็สิอ่าน ช้าแน่เพราะว่าสาวกอกำลังเดี๋ยวเกี่ยวข้าวเนาะ ก็ การรีวิวอันนั้นเพื่อนบ่าวลำกะของอันคุ้มบ้านเนื้อเนาะก็สิมีเพียงส่ำนั้นแต่ก็ เฮาก็แต่ถ้าอยากให้สาวกอเฮ็ดคลิปหยังล่ะก็ สามารถคอมเมนต์เข้ามาอีกได้เนาะสาวกอก็สิไป ไปถ่ายคลิปไปรีวิวให้เบิ่งให้ชมอีกเนาะแล้วก็สำหรับคลิปอัน ไปดีบ่าวลำเนาะก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกๆคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะแล้วก็อย่าแล้วก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามาให้สาวกอได้ๆเด้อเพื่อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะสาวกอก็สิได้มี กำลังใจในการเฮ็ดคลิปตอนต่อไปให้มันดีดีขึ้นหั้นแหละพี่น้องแล้วก็ขอขอบมุขขอบใจที่ให้การติดตามรับชมคลิปสาวกอมาโดยตลอดเนาะว่าว่าสิ น้อยหรือสิหลายสาวกอก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ติดตามรับชมกันเข้ามาได้ๆเด้อกดติดตามเข้ามา กดติดตามช่องสาวกอหลายๆเนาะ สาวกอกะ ค่อนข้างมัน ก็ อยากให้กดกันเข้ามากดเข้ามาติดตามช่องเฮาหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวกอกะ แต่ว่าส่ำนี้สาวกอก็ดีใจเนาะก็ขอขอบมุกขอบใจที่หมู่เพื่อนทุกๆคนเนาะอ้ายเอื้อยน้องทุกๆคนให้การติดตามรับชมคลิปทุกๆคลิปที่สาวกอเฮ็ดมาเนี่ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจบ๊ายบายพบกันใหม่